เคยรู้สึกกันบ้างไหมครับว่า ความดีที่เราตั้งใจทำไปแท้ๆเนี่ย มันกลับเหมือนหายไปในอากาศซะเฉยๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่ว่า ความดีน่ะไม่เคยหายไปไหนนะครับ แล้วมาดูกันว่าไอ้ความรู้สึกหวงๆแบบนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงกันแน่ ใช่เลยครับ ความรู้สึกที่ว่า เฮ้ยทำไปตั้งเยอะทำไมมันสูญเปล่าแบบนี้ เหมือนทำดีไปแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ไอ้ความรู้สึกแบบนี้ล่ะครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้เรามาสำรวจกันในวันนี้ เพื่อหาคำตอบว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราทำไปน่ะ มันหายไปจริงหรือเปล่า หรือว่ามันแค่รอเวลาของมันอยู่ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมความดีถึงไม่เคยหายไปไหนเนี่ย ในส่วนแรกนี้เราต้องมาลองดูกันที่ต้นตอของความรู้สึกกันก่อนเลยครับ ว่าทำไมความพยายามของเราเนี่ยมันถึงให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ถูกลืม หรือว่าหล่นหายไปตามเวลา ตามหลักคำสอนนะครับ ชีวิตของเราเนี่ยมันวนเวียนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าวัฏฏะสงสาร ก็คือการเวียนว่ายตายเกิดแบบไม่รู้จบ ทีนี้ความน่ากลัวของมันก็คือพอเราเกิดใหม่ปุ๊บ เราลืมครับ ลืมเรื่องในอดีตชาติไปจนหมดเลย มันเลยทำให้เรามองไม่เห็นภาพรวมระยะยาวว่า สิ่งที่เราเคยทำสะสมมา มันส่งผลยังไงบ้าง แต่ท่ามกลางการลืมเนี่ยนะครับ มันก็มีหลักการหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่เป็นเหมือนสมอคอยยึดใจเราไว้ นั่นก็คือ สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นที่ถูกต้อง พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ ความเชื่อมั่นแบบสุดๆ ว่ากฎแห่งกรรมน่ะมีอยู่จริง และมันทำงานของมันเสมอ ไม่ว่าเราจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตาม ทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันส่งผลแน่นอน พอเรามีสัมมาทิฏฐิหรือความเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมเป็นที่ตั้งแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาลองเปลี่ยนมุมมองกันดูหน่อยดีกว่าครับ จากที่เคยคิดว่าการกระทำของเรามันหายไปไหน มาการมองว่ามันกำลังถูกสะสมอยู่ที่ไหนสักแห่ง นั่นก็คือการมองว่าการทำความดีเนี่ยมันคือการลงทุนระยะยาว เพื่อการเดินทางของชีวิตเรานั่นเองครับ โห คำพูดนี้อธิบายภาพได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ชีวิตคือการเดินทางที่ยาวไกล ข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียว แล้วการเดินทางไกลๆเนี่ย มันก็ต้องมีเสบียง มีทรัพยากรติดตัวไปด้วยใช่ไหมครับ การทำความดีนี้แหละครับ คือวิธีการสะสมเสบียงเหล่านั้นของเรา แล้วเราจะลงทุนได้ยังไงล่ะ นี่เลยครับ สินทรัพย์หลักๆ สาม อย่างในพอร์ตของเรา หนึ่ง คือทาน หรือการให้ สอง คือศีล คือการรักษากายวาจาของเราให้ดีงาม และ สาม คือภาวนา การฝึกฝนพัฒนาจิตใจของเราเอง ทั้ง สาม อย่างนี้แหละครับ คือการสร้างบุญบารมีที่จะเป็นเสบียงให้เราในการเดินทางที่ยาวนานมากๆ แต่ก็นะครับ การลงทุนทุกอย่างมันก็มีความผันผวน มีความท้าทายใช่ไหมล่ะครับ เส้นทางของการสะสมความดีเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปเหมือนกัน บางครั้งเราก็ต้องเจอกับช่วงขาลง ที่อาจจะมีความสงสัยเข้ามาทดสอบจิตใจของเราได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดี หรือว่ามองไปรอบตัวก็เจอแต่ความขัดแย้งวุ่นวาย มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับ ที่จะรู้สึกว่า การทำความดีมันยากขึ้นจัง หรือบางทีอาจจะรู้สึกท้อไปเลย แล้วก็สงสัยว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี่มันจะมีความหมายอะไร ในเมื่อสถานการณ์รอบตัวมันดูแย่ไปหมด แต่สไลด์นี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังมากๆเลยครับ ความจริงแล้วการทำความดีในตอนที่มันทำได้ยากลำบากเนี่ย มันกลับยิ่งเพิ่มคุณค่าทางใจ แล้วก็สร้างความรู้สึกปีติยินดีให้เราได้มากกว่าเดิมซะอีก มันคือการเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นโอกาสในการยกระดับจิตใจของเรานั่นเองครับ และเมื่อเราสามารถเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ผ่านความท้าทายเหล่านั้นไปได้ เราก็จะเจอกับส่วนที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือผลตอบแทนที่แท้จริง และยั่งยืนของการลงทุนทางจิตวิญญาณของเรา มีการเปรียบเทียบเอาไว้สวยงามมากๆเลยค่ะว่า การทำความดีก็เหมือนการปลูกดอกไม้ ถึงแม้ว่าผลของมันอาจจะไม่ได้ปรากฏให้เราเห็นในทันที แต่เมื่อเราได้สร้างเหตุที่ดีเอาไว้แล้ว ทั้งดิน ทั้งน้ำ ทั้งปุ๋ย ทั้งแสงแดดที่เหมาะสม ในที่สุด ดอกไม้นั้นมันก็จะเบ่งบานอย่างสวยงามแน่นอนครับ และนี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยครับ ว่าสิ่งเดียวที่มันจะติดตามตัวเราไปได้จริง ๆ ข้ามภพข้ามชาติ ไม่ใช่เงินทองหรือชื่อเสียงนะครับ แต่คือบุญและบาปที่เราได้ทำเอาไว้ สิ่งนี้แหละคือสมบัติที่แท้จริงที่จะเป็นของเราตลอดไป เพราะฉะนั้น ใจความสำคัญที่สุดที่เราได้คุยกันมาทั้งหมด ก็สรุปได้ในประโยคนี้เลยครับ ความดีที่ได้ทำลงไป จะไม่มีวันสูญหาย มันคือเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านเอาไว้ คือการลงทุนที่เราสร้างสมไว้ และถึงแม้เราอาจจะลืมมันไปตามกาลเวลา แต่มันจะถูกเก็บสะสมไว้ เพื่อรอวันส่งผลที่งดงามเสมอครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม เพื่อให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในการเดินทางที่ยาวไกลของชีวิตนี้ การลงทุนที่เรากำลังสร้างและสะสมไว้สำหรับตัวเองนั้น คืออะไรกันบ้าง